อ่าสวัสดี เอฟ ซี นะฮะ คืออาการสั่นนะครับ อ่าตอนนี้ผมกำลังไล่อาการดูนะฮะ อันนี้ตัวเซ็นเซอร์นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ แว็กคัมนะฮะของ วีออส ซึ่ง ผมได้เช็คแล้วว่า ตอนที่ผมสตาร์ทเครื่องบางทีก็ อ่า ติดไม่ติดนะฮะ หรือว่าทำงานแบบติดติดขัดขัดๆนะครับ เพราะว่า ทุกอย่างแล้วผมเปลี่ยนมาแล้ว ตั้งแต่ คอยเจอระเบิดนะฮะ แล้วก็หัวเทียน นะหัวฉีดนะครับ ทีนี้ จะดู เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ว่า ทดลองแล้วบางทีก็ทำงาน บ้างไม่ทำงานบ้างนะครับ มันกับว่าติดขัดประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวจะดู อีกครั้งหนึ่งว่า มันติดขัดยังไงนะครับ ครับอันนี้ยังสั่นอยู่นะครับ สังเกตที่หม้อน้ำนะฮะ มือเดียวก็ลำบากนิดนึงนะครับ สังเกตได้นะฮะ ดูนะครับ เวลาถอดแล้วเครื่องก็ไม่ได้ ทำปฏิกิริยาใดๆนะครับแต่ว่าเครื่องก็ยังสั่นเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะครับ พอเสียบเข้าไปนะฮะ ก็จะไม่มีอาการใดๆนะครับ อ่านะฮะ ครับ อันนี้ผมถอดสายดูนะฮะ ก็ปล่อยมือฮะ อ่านะครับ เครื่องก็จะตกรอบทันทีนะฮะ อ่านะฮะ ก็เสียบเข้าไปนะฮะ เมื่อกี้ ผมลองแล้วฮะก็ตัวนี้ก็ทำงานอยู่ปกตินะฮะ ก็สาย ข้างหลังนี่ก็สาย ไปใหม่ด้วยนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเซ็นเซอร์เขาตัด รอบอุณหภูมิเท่าไหร่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ดูนะครับ ก็ ไม่มีอาการอะไรนะฮะ เดี๋ยวผมจะถอดดูว่าไอ้ตัวเซ็นเซอร์นี้มันมีปัญหายังไงนะฮะ โอเคนะครับ วิธีถอดเซ็นเซอร์นะครับก็ เอาไขควงที่ปากแบนอย่างนี้นะฮะ ก็ เราถอด สายอะไรเรียบร้อยนะฮะสอง สองเส้นนะครับ เนี่ย ก็งัด เบาๆนะฮะ ก็ดึง ครับ ก็ถอดสายนะ ฮะดีนสกบก็ โอเค ครับ นี่ก็จะไปทดสอบดูว่ามันมีปัญหาตัว อย่างไหนนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ ผมจะลองงัดดูนะนะครับว่า ค่อยๆทำนะครับ ใช่ครับ มันก็จะอ่าอย่างนี้นะครับ ครับก่อนที่เรา จะเอาออกนะฮะ เราก็มาร์กกับปากกานิดนึงนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยว จะใส่ผิดข้างนะครับ จะดูว่าข้างในสกปรกหรือเปล่านะครับ ก็ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ อ่าแล้วก็มันต้องถอดในนี้อีกนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ทำเรื่อยๆนะฮะ ผมจะทำความสะอาดนะฮะโดยใช้ ก้างอะไรนะ สำลีใช่ไหมฮะ สำลีก้างนะครับก็ต้มบาทนะฮะ นี้นะฮะผมก็ใช้น้ำมันเบนซินนะครับนิดนึง ก็ค่อยๆทำนะฮะ เมื่อกี้นะฮะสปริงไม่ก็จะไอ้นั้นนะฮะ พอดูน้ำมันเมื่อกี้นะฮะก็มันก็จะ ยืดหยุ่นเลยนะครับ ขอให้ระวังด้วยนะสำลีติดนะครับ ก็เดี๋ยวเช็คให้แห้งนะครับ พอเวลาลมเข้านะ น่าจะ ดันตัวนี้ไปนะ ทำให้ตัวเซ็นเซอร์ทำงานนะครับ เพราะว่า ท่อ เมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับก็ค่อยๆทำนะครับผม สังเกตให้ดีนะฮะถ้าเราถอดมาแล้วนะครับ ก็ จะมี สปริงนะฮะตัวเล็กๆ อ่าเนี่ย ก็ให้ระวังด้วยนะครับก็ เวลาทำความสะอาดก็ค่อยๆทำนะฮะ ก็ถอดมาได้นะฮะ นะครับผม น้ำยาทำความสะอาดไม่มีนะครับก็ ใช้น้ำมันเบนซินแทงนะครับ เพราะมันแห้งเร็วด้วยนะครับ โอเค อย่าลืมตัวสปริงนะฮะ ให้เข้าร่องด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ฮะ โอเคนะครับ ให้แห้งนิดนึงนะครับ แค่นี้เองนะฮะ ขอระวังเรื่องสำลีนะฮะกลัวมันติดครับผม โอเคน่าจะไม่มีปัญหานะฮะ เดี๋ยวจะลองเทสดูนะครับ นี่จะสตาร์ทจะสตาร์ทเครื่องนะฮะ เครื่อง ถ้าเครื่องปกตินะก็ ก็จะได้เสียงได้ได้ยินเสียงมันก็ว่าปั๊มลมออกมาตรงนี้นะฮะ อ่าเมื่อกี้ ลองเปิดแอร์ดูนะครับ ก็เครื่องก็ทำงานปกตินะฮะ แสดงว่า เครื่องตัวนี้นะครับ จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อ อ่าเปิดแอร์นะครับผม โอเคนะฮะ ก็เพื่อนๆลอง ทำตามดูนะครับว่า เดี๋ยวผมจะทำการ อารีเซ็ตตั้งค่าใหม่นะฮะตามคู่มือที่ผมได้ดูจากอินเทอร์เน็ตนะฮะว่า หาเครื่องสั่นของ วีออส เขาทำยังไงนะครับ โอเคนะฮะ โอเคนะฮะอันนี้ ทำงานปกตินะฮะเดี๋ยวผมก็จะใส่ตามเดิมนะครับผม นะครับถ้าได้ยินเสียงอย่างนี้แสดงว่าเครื่องทำงานปกตินะครับ โอเคนะครับก็อันนี้ ใส่เข้าไปที่เดิมนะฮะ ก็เรามาดู ข้างในนะฮะ นะครับอันนี้ก็ ไฟรูป หน้าเครื่องโชว์แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการรีเซ็ตนะฮะโดยทำการถอดขั้วแบตเตอรี่นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็เราจะปิด เครื่องนะฮะ แล้วก็จะทำการ รีเซ็ตโดยทำการ เขาเรียกว่านั้นถอดแบตแล้วก็เปิดไฟหน้า ก็ประมาณสิบนาทีหรือว่าสิบห้านาทีนะฮะ แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะโอเค เครื่องนะครับ ก็ใช้เบอร์สิบนะครับ ถอดไว้ประมาณสิบนาทีนะครับ เพราะว่าจะให้ไฟ นะครับ ตัดไฟฮะ แล้วก็เปิดไฟหน้านะครับเพื่อทำการไล่ ไฟในระบบให้ออกให้หมดนะฮะ ครับ ก็รอประมาณสิบนาทีนะครับ อันนี้ใช้เวลาสิบหรือว่าถึงสิบห้านาทีนะฮะก็ ปิดไฟนะฮะเพราะว่าเราจะใส่ขั้วแบตนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปใส่ขั้วแบตกันนะครับ เพราะว่าจะเกิดประกายไฟนะฮะ ขันน็อตเบาๆนะครับ โอเคนั่นแล้วก็ ไปตั้งค่าได้เลยนะอื่นก็ เปิดสวิตช์ไฟอ่อนนะฮะ โอเคนะครับได้ยินเสียงว่าตรึด โอเครอแป๊บหนึ่งฮะ ไฟหน้าปักฮะ อันนี้ นะครับ เรา จะตั้ง ค่าโหมด นะครับรีเซ็ต ของกล่อง อี ซี ยู นะฮะ โดยทำการนะฮะเปิดไฟออนก็ประมาณ สิบวินะฮะ ก็ให้ไฟสถานะขึ้นให้หมดเลยนะฮะ จากนั้นนะครับเราก็ไปเหยียบ คันเร่งนะครับ ให้สุดนะครับ โอเคนะฮะ คันเร่งให้สุดเลยนะฮะ เข้าไปนะฮะเท้าก็สกปรกนะฮะ ให้สุดเลยนะครับ ก็ปล่อยนะฮะ ก็เหยียบเบรกให้สุดด้วยนะฮะ โอเคนะครับ ก็จากนั้น โอเคจากนั้นก็ให้ ปิดสวิตช์นะฮะ ก็ เดี๋ยวถอดกุญแจนะครับ ติดประมาณ ทิ้งไว้ประมาณสิบวินะฮะก็นับหนึ่งถึงสิบก็ได้หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบอ่ะเผื่อไว้สิบเอ็ดสิบสองสิบสามอ่ะได้แล้ว จากนั้นเราก็สตาร์ทเครื่องได้เลยนะฮะ โอเคนะครับ ไฟสถานะก็ ดับลงนะฮะก็ เครื่องยนต์ก็ เบาลงนะฮะ เราจะไปดูอาการสั่นของเครื่องข้างหน้านะครับว่าหน้าเครื่องนะฮะเป็นยังไงนะครับ โอเคอยู่นะครับ โอเคนะฮะขั้นตอนในการรีเซ็ต นะครับก็เครื่องก็ อ่า ก็ มีอาการสั่นน้อยลงนะครับ ก็ให้ อ่าท่านผู้ชมลองทำดูนะฮะ ว่า เครื่องของท่านเป็นยังไงนะครับสั่นเกิดจากปัญหาอะไรนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ให้กำลังใจแล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ